สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมช่องผู้ชายเล่นรถครับผม โดยในคลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงการแบ่งโซนการทำงานในเขตกรุงเทพตอนเฉียงเหนือหรือว่าตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับ ซึ่ง บริเวณโซนนี้นะครับจะครอบคลุมพื้นที่ในเขตปทุมธานีบางส่วน และเขตจังหวัดนนทบุรีทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่ไม่เคยวิ่งงานในเขตนี้ แต่ว่าต้องเข้ามานะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังจะวิ่งใหม่นะครับ แล้วก็กำลังอยากจะทราบว่าโซนบริเวณเมืองปทุมธานี หรือว่าจังหวัดนนทบุรีเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีเขต มีอาณาเขต มีตำบล มีบริเวณไหนที่ครอบคลุมบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่เขตที่1นะครับ เขตที่1จะครอบคลุมบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีเนี่ยประกอบไปด้วย 14 ตำบลได้แก่ 1. บางปะหลอก 2. บ้านใหม่ 3. บ้านกลาง 4. บ้านฉาง 5. บ้านกระแซง 6. บ้านขะแยง 7. บางคูวัด 8. บางหลวง 9. บางเดื่อ 10. บางพูด 11. บางพูน 12. บางกะดี 13. สวนพริกไทย และ 14 หลัก 6 ครับ 2. อำเภอสามโคก อำเภอสามโคก ประกอบไปด้วย 11 ตำบล ได้แก่ 1. บางเตย 2. คลองควาย 3. สามโคก 4. กระแซง 5. บางโพเหนือ 6. เชียงรากใหญ่ 7. บ้านปทุม 8. บ้านงิ้ว 9. เชียงรากน้อย 10. บางกระบือ และ 11 ท้ายเกาะ 3. อำเภอลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้ว ประกอบไปด้วย 7 ตำบล ได้แก่ 1. ลาดหลุมแก้ว 2. ระแหง 3. คูบางหลวง 4. คูขวาง 5. คลองพระอุดม 6. บ่อเงิน 7. หน้าไม้ เขตที่ 4 เขตนี้จะเข้าเขตบริเวณจังหวัดนนทบุรีแล้วนะครับ เขตที่ 4 คือเขตอำเภอเมืองนนทบุรี อำเภอเมืองนนทบุรีประกอบไปด้วย 10 ตำบล ได้แก่ 1. บางกระสอ 2. ตลาดขวัญ 3. สวนใหญ่ 4. บางเขน 5. ท่าทราย 6. บางไผ่ 7. บางศรีเมือง 8. บางกลาง 9. ไทรม้า และ 10. บางรักน้อย เขตที่ 5 อำเภอปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด ประกอบไปด้วย 12 ตำบล ได้แก่ 1. ปากเกร็ด 2. บางตลาด 3. บ้านใหม่ 4. บางพูด 5. บางตะไน 6. คลองพระอุดม 7. ท่าอิฐ 8. เกาะเกร็ด 9. อ้อมเกร็ด 10. คลองข่อย 11. บางพลับ และ 12. คลองเกลือ เขตที่ 6 อำเภอไทรน้อย อำเภอไทรน้อย ประกอบไปด้วย 7 ตำบล ได้แก่ 1. ไทรน้อย 2. ราชนิยม 3. หนองเพางาย 4. ไทรใหญ่ 5. ขุนศรี 6. คลองขวาง และ 7 ทวีวัฒนา เขตที่ 7 อำเภอบางใหญ่ อำเภอบางใหญ่ ประกอบไปด้วย 6 ตำบล ได้แก่ 1. บางม่วง 2. บางแม่นาง 3. บางเลน 4. เสาธงหิน 5. บางใหญ่ และ 6 บ้านใหม่ เขตที่ 8 อำเภอบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง ประกอบไปด้วย 8 ตำบล ได้แก่ 1. บางบัวทอง 2. โสนลอย 3. บางรักใหญ่ 4. บางคูรัด 5. ละหาร 6. ลำโพ 7. พิมลราช และ 8 บางรักพัฒนา เขตสุดท้าย เขตที่ 9 อำเภอบางกรวย อำเภอบางกรวย ประกอบไปด้วย 9 ตำบล ได้แก่ 1. บางกรวย 2. วัดชลอ 3. บางสีทอง 4. บางขนุน 5. บางขุนกอง 6. บางคูเวียง 7. มหาสวัสดิ์ 8. ปลายบาง และ 9 ศาลากลางครับ และนี่ก็คือแผนที่การทำงานของ Lalamove Lineman บริเวณกรุงเทพตอนเฉียงเหนือ หรือว่าตะวันตกเฉียงเหนือทั้ง 9 เขตนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะวิ่งงานในโซนนี้นะครับผม และถ้าหากข้อมูลมีการตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆท่านผู้ชมช่วยกันชี้แนะเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้แก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องในลำดับต่อไป สุดท้ายนี้เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลย เพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ